ต้อนรับน้องเชลเลอร์อ่ามามาเชิญ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยหอมจริงหอมจริงเราเนี่ยกับคนซ้ายมือนี่ยังไงตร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 ง
ชี้ชัดเลยเหรอตรง
ใช่ใช่ใช่
ตรงตรง
ชาลอตตั้งสีสุขตั้งสีสุข
ไปเล่นเกมกัน
เออไปอีมอนท่อท่อตกตออยู่ข้างหลังเอ๊ะฉันจะตีก้อนนะก้อนนะ
อีมอนตอนท่อตกตออยู่ข้างหลังเอ๊ะฉันจะตีก้อนเธอ
เนี่ยเร็ว
พี่บอกให้เป็นชาลอตเหรอพี่ฟาดฟาดฟาดอย่างเงี้ยแหละ
ตีเลยไม่เป็นไร
ดีเลยไม่เป็นไร
人に見られたらまずい。
อันนี้คือพี่เป๊ก
อะไรครับจระ
ตัวเงินตัวทอง
โอ้ยจระเข้เล็ก
คือวันนี้ที่เรามาคือแบบว่าเด็กๆก็คือเล่นกันเยอะเลยบอกเลยเดี๋ยววันนี้กูจะแย่งเด็กได้ให้หมดเลย
กูจะแย่งเด็กเล่นให้หมดเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Get Going Community Farm ครับ
ซึ่งที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่สนามเด็กเล่น
<laughs> ทำไมบ้านน้ำท่วมเหรอครับ <laughs> คุณคุยกับวิวตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเฮ้ยใส่ขาสั้นนะวิวแล้วสุดท้ายมึงใส่ขายาวมาทำไม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่า เพราะว่าทีมงานบอกว่ามีลุยโคลนกลัวว่าการสไลด์โคลนมันจะมีก้อนหิน
อ๋อเหรอ
เออแต่งตัวอะไรครับเนี่ยวันนี้
ไม่รู้มันเข้าชุดนะครับพอดีมันหยิบหยิบมาจากบ้านก็ประมาณนี้แหละ
เสื้อเซ็ตเหรอเสื้อเซ็ตเหรอ
เสื้อเซ็ตเหรอกางเกงจิ้งจอก
เอ อใช่
แล้วคือช่วงนี้ที่เราถ่ายคือฝนมันตกแล้วมันก็เละแน่ๆวันนี้
กูว่านะเว้ยการที่แบบมันปล่อยให้เราทำอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะกูว่ามันต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่
ใช่ นี่ม้าแล้วป้าอยู่ไหนอ่ะนี่ม้าแล้วป้าอยู่ไหนอ่ะ
อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพอดีกูแบบคิดช้าไปนิดนึงเดี๋ยวกูแฉ่งแว่งให้เอาใหม่
ช้าไปเหรอ เฮ้ยนี่ม้าดีกว่าแล้วป้าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไม่ใช่ คนละม้า เดี๋ยวก่อนเมื่อคืนไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหน
อ่าอ่ากูมาอยู่
เมื่อคืนไปไหนมา
ก็กลับบ้านก็คุยงานตอน
อยู่ข้างมึงเพื่อถ่วง
ไม่เมื่อคืนเอา
ถ่วง
กลางคืน
จริงๆเมื่อคืนไปเที่ยวมาแล้วก็แบบตื่นมาอย่างนี้เลยไม่ได้อาบน้ำน้ำ
อย่างนี้สบายสบายเฮ้ยไม่ใช่อาบน้ำดิ
ไม่อาบ
อ้าวแขกมาแล้วแขกมาแล้ววันนี้เรามีแขก
อ่าโอ้ยเมื่อกี้มาเดินมาได้กลิ่นแบบว่าฟุ้งมาเลยนะจริง
หอมเออหอมแบบตกใจใช่
อ่ะเมื่อกี้เขาเดินผ่านเข้ามาเนี่ยเขาสวัสดีพวกเรานะแต่ตาเขามองแค่คนเดียวเขาไม่ได้มองพวกเราเลยนะเหมือนกับมือเนี่ยจิ้มมาที่หน้ากูแต่
ใช่
เออ
ตาไปที่หน้าคนหนึ่ง
เอาละ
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 อ้าวต้อนรับน้องเชลเลอร์สวัสดีครับสวัสดีครับเอามามาเชิญ
สวัสดีค่ะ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 
โอ้ยหอมจริงหอมจริง
เราก็นึกว่ากลิ่นหอมมาจากไหนอื
ดมไหมคะดมไหมคะ
มอืม
เอ้
ลองหาไหมลองหาไหม
อืม ไม่กล้าเลยคร
เอ้ยั
บอุ้ย
มองหาทางนี้บ้างมึงให้น้องถามหาทางนี้บ้าง
เกินไป
ดมไหมคะ
เอ้ยมองมองตาหนูมองตาสิมองตามองพี่ทำไมล่ะ
ชัดเจนปกติพี่ว่าเหม็นความรักแต่วันนี้ดูหอมความรักมากเลย
ไม่ก็แถวนี้มีแต่คนข้างรักทั้งนั้นเลย
จริงๆก็อยากให้มาทั้งคู่นะทั้งอิงฟ้าทั้งชาล็อตนะ
ใช่
คู่กันเสียดายอ่ะไม่ว่างพอดี
น้องอิงฟ้าเขาติดภารกิจ
ใช่
จะไปประกวดเราเนี่ย กับคนซ้ายมือนี่ยังไงตรง
ชี้ชัดเลยเหรอ
ตรง
ใช่ใช่ใช่
ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
คลิปนั้นมาผมเห็นนี่แบบคนเดินเข้าไปในสตูใช่ไหมเขาเนี่ยทำเป็นหยิบของหยิบของทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้เออ
อธิบายอธิบาย
แต่ว่าความจริงปากอะไป
เอาเอาจริง
ๆว่าไม่ต้องอธิบายแล้วดูอาการเรา
เออ
แบบ
ก็
ชื่นชอบ
ชอบ
ใครใครมองหน้ามองหน้ามองหน้าแรกที่น้องเขามองเออเออ
ชอบตอนไหนตอนแบบเขาเล่นละครเรื่องอะไรเลย
ตั้งแต่คุณชายแล้ว
ไม่ดูพี่เกเลยเหรอคุณชายอ่ะใช่พี่เกก็เล่นนะครับ
เออเกก็เล่นคุณชาย
พี่เกพี่เกก็เล่นคุณชาย
ถ้ายิงไปสไตล์นี้ก็คงมองข้ามกูไปแล้วแหละ
อันนี้เป็นการละลายพฤติกรรมอ่ะสมมติ
ไอ้เจมส์
ถ้าถ้าด่าถ้าด่าเจมไม่สบายใจด่าบอย
เออลองลองไอ้บอยไอ้บอย
ไอ้ไอ้บอยก็พอ
ไอ้บอย
ไม่ได้ด่าอันนี้ไม่
เออไม่ต้องว่า
ไอ้บอย
เออ
มันรู้สึกสบายใจ
สบายใจ
อ่ะลองลองลองเลยไม่เป็นไร
อีเป็กอีเป็กเอออีเป็ก
อีเป็กอีเป็ก
เออ
ทำไมต้องทำน้องที่เขาเขาประกวดต่างๆนะทำให้เขาดูไม่ดีด้วยอ่ะบอย
อีเป็ก
เออ
เมื่อคืนมึงไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมเมื่อคืนมึงไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม พี่บอยสัก
อ่ะวันนี้ชาลอตมากับเราแล้ว
ยังไม่มี เอ เค เอ
เอ เค เอ ไงพูดถึง เอ เค เอ
ต้องรู้ของแต่ละคนก่อน
รู้ยังรู้ยัง
เจมส์นัทโย
โอ้โหเจมส์รันโยเสียงปิ้นเยอะ
ชาลอตชาลอตบอกให้พี่เจมส์พูดแบบตอนประกวดหน่อย
คือมันต้องใช้ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อจริง
ชื่อจริง
แล้วก็
จิรายุตั้งศรีสุขพี่เจ
แนะนำแนะนำแนะนำมุกแนะนำมุกแนะนำ recommend recommend
ชาลอตตั้งสีสุขตั้งสีสุข
ยังไม่ยังไม่รู้นี่เลยเออ เอ เค เอ ก่อน เอ เค เอ ก่อน
เอ เค เอ เค
แล้วก่อนชาลอตปกติเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตเอาย่านดีกว่าเอาย่านแล้ว
ชาลอตตั้งสีสุขปาตอง
เข้ากันได้เข้ากันได้
อ๋อวันนี้สั่งที่พี่เป๊กไม่ได้อาบน้ำมาสั่งที่พี่เป๊กไม่ได้อาบน้ำมา หนูมีหนูมีตัวช่วยหนูเข้าใจหนูเข้าใจเข้าใจได้
น้องเขาเข้าใจไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งดมอย่าเพิ่งใกล้มันมันเหม็น
วันนี้มากับมาดามฟินค่ะน้ำหอมสูตรใหม่ค่ะตอนนี้เขาทำมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบแปดปีของมาดามฟินค่ะก็เป็นคือใช้หัวน้ำหอมคือจากฝรั่งเศสเลยแล้วก็โรงงานที่เขาทำเนี่ยคือติด top สามของโลกเลย อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นสามกลิ่นที่แตกต่างกันซึ่งสามกลิ่นนี้นะคะสามารถแบบว่าดมแล้วนึกถึงคนคนหนึ่งได้เลย
คนคนหนึ่งได้เลย
คิดภาพคนคนนั้นออกมาได้เลย
แต่ถ้าไม่ดมนึกถึงไอ้เป๊กก่อนเลยเพราะว่าไอ้เป๊กเอาจริงๆเดี๋ยวก่อน
ต้องลองต้องลอง
เมื่อคืนมึงทำอะไร ไม่ตั้งแต่บนรถแล้ว
ไอ้บอยเรื่องของมึงก็ไม่ไม่แพ้กูหรอกอ๋อโทษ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 
พรีเซนเตอร์นะคะล่าสุดก็คือได้พี่อ้ำพัชราภามาเป็นพรีเซนเตอร์
ตัวท็อปนะตัวท็อปนะ
ใช่เห็นว่าชอบเล่นเกมกันวันนี้ก็มีเกมมาเล่นเหมือนกัน
ชอบเอาชนะเลยดีกว่า
วันนี้เธอก็ต้อง มาเล่นเกมกับเราไหม
แต่ขอให้หนูขอเล่นเกมหนูก่อน
เออ
ได้ได้อ้าวยังไงดี
เดี๋ยวหนูจะให้ทุกคนนะคะ ให้เป็นหนึ่งตัวแทนมาลองดมกลิ่นน้ำหอมกันหนูขอฝาก
ได้เลย
ขอเป็นกลิ่นแรกก่อนนะคะกลิ่น Be Love
กลิ่น Be Love ครับคุณ
ยังไง
รู้สึกไงอารมณ์ตัวเองคุณรู้สึกไง
ชาลอตบอกจะรู้สึกถึงใครบางคนใช่ไหม
ใช่ใช่
ก่อนก่อนพูดถึงอะไรเนี่ยกลิ่นกลิ่นเขาชัดมากนะ
เออเออยังไงยังไง
ดมแล้วคิดถึงใครไหมคะ
คิดถึง
คิดถึงเวลาแบบปาร์ตี้อ่ะ
เอ้ยโอ้ยนี่ผมบอกเลยนะ
อันนี้คือมึงความรู้สึกเก่าๆกลับคืนมา
ตอนแบบเดินแบบเวลาตอนไปยืนหน้าห้องน้ำเบียดเบียดกันหน้าห้องน้ำ
แล้วก็แบบสาวๆแบบเซ็กซี่เดินผ่าน
โอ้แล้วตอนเขาเดินผ่านแล้วคุณนิ้วมือคุณ
แบบ feel เซ็กซี่เซ็กซี่
สาวๆด้วยครับปุ๊บมึงก็ยื่นไปเลยบอกว่าแขนพี่แข็งปะแขนพี่แข็งปะ
คนบ้าอะไรยื่นแขนวะกลิ่นนะเซ็กซี่จริงๆแต่กล้องไหนจับอยู่กล้องไหนแคบพี่พูดเล่นนะคะอันนี้สคริปต์พี่พูดเล่นนะคะอันนี้สคริปต์
อันนี้บอกใครหรือเปล่า
แต่กลิ่นมันเซ็กซี่จริงแต่กลิ่นมันเซ็กซี่จริงเย้ายวนเย้ายวน
อ่าอ่าถ้าเกิดดมแล้วนึกถึงดาราคนหนึ่งนึกถึงใคร
ก็จบจบไปโบเมลดาก็จบจบไปแล้วไหมล่ะ
ผมว่าอเล็กคิดถึงคนอื่น
เนี่ยกูจะส่งให้บ้านเขากำลังปิดบ้านสวย
ๆเจ๊เอาอะไร
ไม่แต่แต่พูดเพราะว่าเซ็กซี่แล้วมันมองไม่เห็นภาพต้องทำท่าด้วยขอตัวขอตัวแทนทำท่าก็ได้
อาเล็ก
ชาลอตเลยไง
พี่อเล็กไงพี่อเล็กฉีด
มันเป็นกลิ่นแบบผู้หญิงไง
หนูยังไม่ฉีดไงเดี๋ยวขอฉีด
อ๋อยังไม่ฉีด
อ๋อฉีดก่อนเซ็กซี่เออแต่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 
แขนแข็งไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ย
แขนแข็งใครชอบผู้หญิงเซ็กซี่โชว์สีหน้าเซ็กซี่แล้วรับคะแนนขยี้ใจห้าคะแนน
ใครใคร
ผม
เพราะอเล็กไม่ยอมทำเมื่อกี้เออแต่เมื่อกี้ผมทำนะ
แต่เมื่อกี้ผมแบบยีนะยีนะไปดูไปดู
แต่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 
แต่แต่แต่เราไม่เพะผมมีกัดปากผมมีกัดปากนะเมื่อกี้
อะไรวะ
สุดท้ายชาลอตได้คะแนนไป
อันนี้แสดงว่าถ้าเกิดฉีดใส่ใครคนนั้นจะเซ็กซี่ทันที
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจบแล้วจบแล้ว
มาดามฟิน Glam Be Love
Be Love
เซ็กซี่แล้วมีแบบอ่อนหวานด้วย
อ้าว
อ่อนหวานอ่อนหวาน
Glam Muse ค่ะนี่อารมณ์เหมือนแบบ
มึงเผื่อได้คะแนนหรอหรือว่าไงเต้นไม่หยุดเลยเนี่ย
เผื่อได้คะแนนเต้น background
อ่ะพี่ให้
น่ารักไงน่ารักไง
เอ้ยทำไมเราส่วนตัว
เรานี่ยิ่งยิ่งยืนอยู่ตรงนี้ยิ่งมีความกล้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ
ไม่งั้นพี่ขอฉีดให้คนอ่อนหวานหน่อยเขาจะรู้สึกว่า
ได้ได้
เพิ่มความสดใสมาก
อันนี้เหมือนแบบใครฉีดแล้วเหมือนเล่นอยู่ในทุ่งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ขออนุญาตนะคะ
คิมิโนโตอิโกลิ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
ทางโน้น
ไม่ไม่
ไปไหนล่ะไปไหน
หูแดงเหมือนกัน ถ้าน้องผมอาการเนี้ย
ร้อนหรือเปล่า
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยครับรู้สึกว่าแบบสดใสสดชื่นขึ้นมาแบบรู้สึกแบบคือมันน่ารักอ่ะ
อ่า
น้ำหอมใช่ไหมคะ
ใช่อ๋อหมายถึง
เฮ้ยเฮ้ย
มาว่าก่อนจบรายการมา
โอ้ยชงแรงคืออันนี้สามารถคิดถึงชาล็อตได้
เออ
คิดถึงชาล็อตได้สดชื่นและอ่อนหวานเพราะว่า
ดูสดใส
มี character ที่แบบสดใสสดใส
งั้นเดี๋ยวเบิกให้พี่เจมสักลังงั้นเดี๋ยวเบิกให้พี่เจมสักลัง
พูดแล้วนะ
จริงๆผู้หญิงสดใสดีเวลาสดใสแล้วน่ารัก
ใช่
ชอบมาก
เรียกว่ามีมีอารมณ์ดี
ชอบผู้หญิงที่สดใส
ถอดแว่นก่อนแว่นก่อน
มองไม่เห็น
ชอบผู้หญิงสดใสไง
ตาทางนู้น
เราชอบไหมเราชอบไหมเราชอบไหม
น่ากลัวมากนะ
โอ้โหเข้าปาก ขนาดเข้าปากยังสดใสเลยอะ
เวลาเผลอใครชอบผู้หญิง friendly สดใสซ่าซ่ามองกล้องและแจกยิ้มสดใสเกินต้านได้รับไปเลยเสียงปรบมือจากเพื่อนๆเสียงปรบมือจากเพื่อน
ๆดีมากพี่พี่เก่งมากๆเลยพี่แบบว่า
ไม่ได้คะแนน
ไม่ทุกอันที่ได้คะแนนใช่ไหม
ไม่ได้คะแนน
โอ้โห
อ่ะไม่งั้นอันสุดท้ายพี่ว่า
กินต่อไป
กลิ่นนี้ให้ไปเกสเลยดีกว่า
อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบว่าสุขุมนุ่มลึกร้อนแรง
ใช่
เป็นไฟอันนี้เป็นไฟสีฟ้า
เฮ้ยหูเป็นไฟเป็นไฟ
หนูอยากรู้ว่าในนี้เนี่ยใครที่แบบดูสุขุมนุ่มลึกที่สุด
นี่ไงนี่ไง
มึงอาการ
โถใครช่างตาบอดเลย
เฮ้ย
เนี่ยหนูไม่คิดแต่พี่เกสคิดนะ
กลิ่นกลิ่นเนี้ยหอมแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรคือผมเป็นคนชอบกลิ่นน้ำหอมที่แบบมีความเปลือกไม้นิดๆ
อ่าอันนี้ก็เหมือนป่าเดียวกัน
ใช่
เปลือกไม้
อันนี้เหมือนเหมือนดมมันต้องแบบดมอีกรอบ
สุขุมนุ่มลึกแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ
ใต้ต้นไม้
เหรอ
อันนี้อันนี้บอกคุณผู้ชมเลยคืออย่างอย่างกลิ่นมิวส์เมื่อกี้คือแบบอาจจะหวานๆหน่อยแต่เนี่ยคือแบบผู้ชายใช้ได้เลย
ไม่ฉุนอันนี้พูดอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้เหมาะ
โอ้ครับ
นี่
เราด้วยนะฉีดแล้วนึกถึงผู้หญิงเร่าร้อนครับ
นึกถึงใครไหมคะ
คนที่เห็นแล้วแบบมีความเร่าร้อนเหรอ
เออ
ถ้าความรู้สึกตอนนี้ก็คือต้องนี่น้องชาลอต
นามสกุลนามสกุล
ตั้งสีสุขตั้งสีสุข
เอาเอาทุกข้อเลยเหรอ
ใครชอบผู้หญิงเร่าร้อน รับไปเลย ผ้าเย็นเอาไปดับร้อน ร้อนร้อน
ได้คะแนนข้อเดียวเหรอ
ร้อนมากไหมร้อนมาก
พี่แม่งคือดวงมาแต่ไม่มีคะแนนเลย
ไม่เป็นไรกูจะเก็บทุกอันเลยวันนี้
ตอนนี้นะคะใช้ perfumer นะคะคือนักออกแบบกลิ่นนะคะทั้งสามกลิ่นเลยซึ่งหัวน้ำหอมนะคะมาจากโรงงานเก่าแก่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ฝรั่งเศส
เห็นชัดปะเนี่ยเห็นชัดปะเนี่ยไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัดเอาแล้วนะ
ยังไงยังไง
เออถือใกล้น้องหน่อยสิน้องมองไม่เห็นนะเออ
ต่อเลยนะคะตัวนี้นะคะติด top สาม ของโลกด้วยนะคะ แล้วก็คุณภาพเกินราคามากๆ เป็นของที่ดูแพงแต่ว่าไม่แพงเดี๋ยวราคาเนี่ยถ้าอยากรู้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษต้องรอหลังจบคลิปค่ะทุกคน
เออแล้วไงต่อไม่หมดเนี่ยไม่หมดนะมีอะไรอีกเนี่ย
พูดไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
แล้ว
อ่ะโอเค
มีโบ๊ะบะเกมครับ เกมนี้จะให้ดมกลิ่นแล้วให้ทายให้ถูกทายผิดลบห้าคะแนนนะครับ
โอ้โห
คนละใบ
เป็นกลิ่นน้ำหอมมาดามฟินเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทั้งหมด
มันหลอกแน่ๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่หรอกสีอย่างเงี้ย
เชี่ยไม่ใช่
กินอะไรเร็วเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ของกูเหี้ยมาก
ของกูก็ไม่ธรรมดา
โอ้โหกูก็ปวดหัวเลย
จำได้ไงว่า
ตอบเลยได้ไหมตอบเลยได้ไหมดมแล้วถึงถึงเป๊กเลยเอาจริงๆไอ้เป๊กเหรอเหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แรงเหรอ
แปรงฟันไหม
กลิ่นแรกคือกลิ่นอะไรนะ
โอเค
โหแล้วกูดมกูดมถี่ด้วยตอนนี้
อันนี้คือน้ำหอมมาดามฟินกลิ่น Beloved ครับ
ขอดมหน่อย
เอาเลย
เชี่ยทำไมมันได้น้ำหอมวะ
เย้ ผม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 ได้แล้วเหมือนกันผมผมกลิ่นใบไม้
เอามาเอาชัวร์กูรู้แล้ว อันนี้คือมันแบบน้ำหอมกลิ่นกะปิของกูอะน้ำหอมกลิ่นกะปิของกูอะ
ชัดเลยอะ
ของกูชัดมากกะปิ
อันนี้ชัด
เอ้ยได้คะแนนรอดครับไม่ลบครับไม่ลบห้าครับไม่ลบห้า
ไอพวกทีมงานนะไอสัตว์
อ่ะมึงตอบก่อน
น้ำปลา
เอาพี่เหรอ
เอ้ย
นี่มึงของกูผมตอบผมตอบน้ำปลา
อะไรนะ
มันรู้จากกูอ่ะ
ไปเล่นเกมกัน
เออไป ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เด็ก แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราจะมาเล่นกับเด็กๆก็ไม่ได้นะ
จริง
วันนี้จะมาเล่นให้เด็กมันดู
ของเล่นเขาก็เต็มไปหมดจะมานั่งเก้าอี้ทำไมเนี่ย
ตรงนั้นให้เด็กเล่นไง
อ๋อนี่เด็กเล่นเหรอ
อันนี้แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เทปนี้เดือดมาก
เดือดแน่นอน
ตอนนี้เดือดมากเลยตอนนี้โอ้โห
ไม่มันร้อน
เร็วเร็วเร็ว
ร้อนแรงเหมือนไอ้นี่
ร้อนแรงเหมือนอะไร
เหมือนน้ำหอมมาดามฟิน
ร้อนแรงจริง
จริงร้อนแรง
เนี่ยเริ่มมันเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ไงเรา
เอา เร็วสิ
เดี๋ยวมาดูกันในวันนี้เกมในวันนี้ครับก็คือ mission ที่จะชวนชาลอตมาเล่นด้วยกันก็คือเกมอีมอนซ่อนท่อ
อีมอนซ่อนท่อ
ให้ทุกคนนั่งปิดตาล้อมวง แล้วร้องพร้อมกันว่าอีมอนซ่อนท่อ ตุ๊กตาอยู่ข้อหรอ
ใช่เหรอ
เอาจริงๆเอาจริง
อีมอนซ่อนท่อตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอเสร็จแล้วคนที่เป็นมอนเนี่ยจะเดินถือท่อเดินรอบวงนะแอบหย่อนท่อไว้
หย่อนท่อไว้
ที่หลังคนใดคนหนึ่งพอร้องจบปุ๊บให้ทุกคนเปิดตาถ้าท่อหลังตัวเอง ให้หยิบและวิ่งไล่ฟาดมอนให้ทันภายใน ยี่สิบ วิ
ยี่สิบวิ
ใครวิ่งฟาดไม่ทัน หรือใครที่โดนฟาดจะต้องออกจากเกมไป และลง ห้า คะแนนไว้ในกองกลาง
โอ้ยแสดงว่า
เอาเว้ย
คะแนนมันเป็นกองนี่ดิ
กองนี้
ใครได้คือกองใหญ่เหรอ
กูต้องเอาแล้วตอนนี้
กูต้องเอาเหมือนกัน
แล้วใครจะกล้าตีชาลอตอะไรอย่างเงี้ย
ตีเลยไม่เป็นไร
เฮ้ย
เพราะว่าชาลอตก็จะตีมึงแรง
ชาลอตกูแล้วนะกูแล้วนะกูแล้ว
แล้วชาลอตจะกล้าตีเจมไหมอะ
กล้าไหมอ่ะ
กล้า
ฟาดเลยป่ะลองสิลองสิลอง
ลองลองฟาดหน่อยขอลองฟาดหน่อยขอลองให้ชาลอตฟาดเจม
เออโอ้ยสัตว์แม่งไม่ได้มาท่อเดียวด้วย
ไม่ได้เจ็บ
ไม่เจ็บได้แค่เสีย
ลองลองลองสิมารายการนี้ต้องจริงจัง
ได้
เออ
อย่าทำเบาเลยค่ะอย่าทำเบาเลยค่ะ
อุ้ยนางท่า
ไม่ได้เจ็
นางทาส
บ
เออมา
จับ
คนแรกออกเลยว่า
คนแรก
ใครเป็นมอนคนแรกครับ
มา
เอาเลยออก
น้อยออก
อ้าว
อ่ะเจมเป็น
เจเป็นเลยคนเดียว
มา
Round one. Fight.
อีมอน
อีมอนตอนท่อตกตาอยู่ข้างหลังไอ้นู่นไอ้นี่ฉันจะตีก้นเธอก้นเธอ
เฮ้ย เนี่ยเฮ้ย
โอ้มันแค่ไปอ่ะ
ไอ้บอยดูหน้าน้องดิน้องไปขู่น้องน้องสงสาร
พี่บอกให้เป็นชาลอตเหรอพี่ฟาดฟาดฟาดอย่างเงี้ยแหละ
ตีเลยไม่เป็นไร
ดีเลยไม่เป็นไร
เออมา
พี่ผมจะบอกเลยว่าพี่บอยอ่ะมันเลือกชาลอตไม่ก็พี่เพราะว่า
ถ้าตีไม่ได้ก็คือ
เพราะว่ามันกลัวผมกับพี่เกดแน่นอนเพราะมันรู้ว่าผมกับพี่เกดวิ่งเร็ว
อิม
มอน
ซ่อนท่อซ่อนท่อตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไอ้โน่นไอ้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
ก้นเธอ
เดี๋ยวพี่บอยมันห้ามอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
โอ้โห
ว่าอะไรเห็นไหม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 แม่งเลือกชาลอตแน่นอนมันรู้ว่าชาลอตยังวิ่งไม่ทัน
เดี๋ยว อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม
อ้าวคราวนี้มันไม่เลือก
เฮ้ยทีมงานเขารู้
เฮ้ยมันยาวขึ้นอ่ะ
ตานตานตาตะกตาอยู่ข้างหลังไอ้โน่นไอ้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
จับเวลายังอ่ะ
จับแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้จังวะ
ก็บอกว่ามันแคบไปมันต้องวิ่งไปถึงนู่น
สุดแค่ตรงนี้เหรอ
น้อยน้อย
คะแนนกูน้อยอ่ะเอาใหม่กติกาตอนนี้ก็คือต้องไม่วิ่งผ่าวง
เมื่อกี้เมื่อกี้วิ่งผ่าวงเลย
ก็กูตกรอบแล้วไง
อิมอนซ่อนท่อ
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไอ้โน่นไอ้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
พี่ขอโทษพี่ตีเบาไปนิดนึง
ไอ้เป๊ก
มันตีไม่ได้
ไอ้เป๊กแม่งแบบเอาจริงแบบเอาจริงแบบสุด
แล้วท่อมันเป็นท่อแบบไอ้เนี่ย
ๆเออ
มึงตี
เมื่อกี้มันเอาจริงมากอ่ะ
ดราม่าแน่ดราม่า
ดราม่าแน่
พี่แค่สะกิดเองเท่านั้น
คอมเมนต์
คอมเมนต์ลันคอมเมนต์ลันเออทำร้ายเขาอะสกปรกทั้งตัวยันใจเลย
เออมึงแม่งนอกจากใจน้อยน้อยใจใจยังดำอีก
หุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เออเจ็บปะ
เจ็บโหดร้ายป่ะนิสัยเป็นไง
นิสัยไม่ดี
ตัวล่ะ
เหม็นเหม็น
อีมอนซ่อน
ท่อตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไอ้โนนไอ้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
ก้นเธอ
แล้ว
เชี่ยเอ้ย
ไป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 ห้าสี่สามสอ
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรไอ้ไอ้เป๊กออกออกออกเขต
มันออกนอกเขตอ่ะ มันออกเขตอ่ะ
ออกเขต
กติกา
ก็เขาบอกแล้วออกนอก
มันออกนอกเขตเขาอยู่แค่ในนี้
ใช่
เมื่อกี้
แต่ว่านี่มึงออกนี่มึงออก
พี่เป๊กผิดกติกานิสัยไม่
ออก
คุยแล้วไง
ดี
อันนี้ผิดจริง
นิสัยไม่ดีเลยพี่เป๊กเลยเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
นี่หนูก็ตีแรงยังผิดกติกาอีก พี่เป๊กเร็วมากพี่บอยบอก
ไง
ชั่วชั่ว
พี่บอยบอก
ชั่ว เอาใหม่เอาใหม่ นี่แหละชอบเปียกคน
หนึ่งสองสามอีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตา
ตอนถ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไอ้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
ไป แล้วมันเหยียบวิ่งเหยียบอะไรสักอย่างอะโอ้เจ็บอีกแล้ว
เฮ้ยเฮีย
เออ
โอ้โห
โอ้โหยากละไกลว่ะ
โอ้
ยากว่ะยากไกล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 มันไกลมันไกลมันไกล อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไอ้โน่น
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไม่นู่นไม่นี่ฉันจะตีก้อนเธอเธอ
ไอ้นี่ฉันจะตีก้นเธอ เฮ้ย
พี่แกวิ่งเร็วมาก
ระวังลื่นระวังลื่น
ไอ้เหี้ยลื่น
พี่แกสู้ๆพี่แกเร็วๆพี่แกเร็วๆ
เฮ้ยระวัง โดนป่ะโดนป่ะ
ไม่โดนไม่โดนหมดแล้ว
สิบเก้า
สิบว่าแล้ววะ
แปดเจ็ด
หมดแล้วหมดแล้ว
เจ็ด
มึงอย่าโกง
เจ็ด เจ็ด
มึงอย่าโกงหมดแล้ว
เหมือนดูการ์ตูนอะ ตอนโดนโซ่ไม่งจี้
ทอมแอนเจอรี่ไอ้สัส
ไม่โดนหรอเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวเจ็บป่ะโดนโซ่อะ
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไอ้เหี้ยโคตรตลก
โดนไหมโดนไหม
เฮ้ยระวัง
อ้า
ไม่โดนครับผม
ว
จบแล้วนะครับเกมโอ้โหแต่ว่าวันนี้ต้อง
จบไปแล้ว
อย่าอย่ายกแขนอย่า
บอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยจริง
เฮ้ยอย่ายกเลย
อย่ายก ไอ้บอยเห็นป่ะแครอทเข้าใจผิดไปหมดแล้วเนี่ยขายของ
เดี๋ยว อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงแล้วแบบไม่หยอกมาดามฟินเนี่ยนะเป็นน้ำหอมที่แบบว่าดีมากๆแบบว่าฉีดแล้วโอ้โหแบบว่าใครที่แบบว่าไม่ว่าตัวคุณจะแบบเป็นอะไรยังไงนะฉีดปุ๊บหอม
ใช่
ไม่แต่เมื่อกี้เราเล่นเกมกันเหนื่อยๆพี่ดมดิที่ผมฉีดไปเมื่อเมื่อตอนเออยังอยู่
ทันที เฮ้ยอยู่ เดี๋ยวดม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 
ไหนมาดม
ชัด
ไง
ชัดเลย
ชัด
หอม
กินตัวมึงอะชัดกินตัวมึงอะชัด
เออ
นี่เห็นคิดดูน้ำหอมมาดามฟินที่ว่ายังไงก็เอาอยู่นะ
เออ
เอาไอ้เป๊กไม่อยู่
เออ
ไอ้เหี้ยมึงคือหนักอะหนัก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉีดสามขวดเอาเอาอยู่เอาอยู่
ไอ้ กลิ่นสุนัขเห่าหอนมันแบบเสียงดังเหลือเกินนะหมู่บ้านเนี้ย
เออ
หนักกันหนักอ้าววันนี้นะครับผมไหนๆชาลอตก็มาแล้วนะวันนี้ชาลอตเนี่ยมีโปรโมชั่นนะมาแจกสำหรับแฟนๆคนดีที่ไหนนะซึ่งมาดามฟินเขาจัดเต็มให้ไหมชาลอต
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะวันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการคนดีที่ไหนเท่านั้นนะคะก็คือซื้อน้ำหอมรุ่นแกรมนะคะของมาดามฟินนะคะสามขวดนะคะราคา
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสั่งซื้อได้ที่
ครับ
แอดฟินเก้านะคะใน ไลน์ add ไลน์เข้าไปเลยค่ะแอดฟินเก้านะคะ
แล้วใส่โค้ดว่า
ใส่โค้ดว่าคนดีค่ะก็ได้รับส่วนลดไปเลยจะบอกว่าต้อง
อ่า
คนดีด้วย
รีบๆใช่เพราะว่า
สามขวดสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นี่ตกขวดละแปดร้อยสามสิบบาทเองนะ
ถูกมากนะ อยากจะบอกทุกคนนะว่าใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยเปิดใจลองดูเพราะว่ากลิ่นมันแบบเหมือนน้ำหอม counter brand นะเอาอย่างงี้แบบกลิ่นกลิ่นอยู่ทน
ใช่แต่ว่าไม่ได้มีให้ทุกคนนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะรีบ
อ๋อ
add ไปเลยค่ะแอดฟินเก้าค่ะ
อ่าโค้ดคนดีนะพิมพ์โค้ดคนดีแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสถานที่มากๆเลยวันนี้มาสนุกมากเลยนะแต่ว่าเราเราอ่ะมีเครื่องเล่นอีกหลายอันที่อยากเล่นแต่ว่าเราอ่ะ
มีจำนวนจำกัดด้วยครับ ใช่สนุกมาก จริง
โต
เพราะว่าบางบางอันเขาจำกัดน้ำหนัก
ถูกต้องเขาให้แต่เด็กๆเล่น
ให้น้องๆให้เด็กๆเล่น
แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากพาเด็กๆมาเรียนรู้ที่นี่มาสนุกสนานที่นี่ก็มากันได้
คือเขาเขาบอกว่าที่เนี่ยคือสวนสนุกโคลน
แต่ว่าอันนี้นะทีมงานเมื่อกี้เขามีส่งซิงมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไหนๆนะชาลอตมาแล้วเนี่ยคนดีก็อยู่กันที่เนี่ยโปรโมชั่นพี่ว่ามันมันไม่พออ่ะ
อ่าไม่งั้นชาลอตบอก
ได้ไหม
มีอะไรอีก
แจกอีกเหรอ
วันนี้เรามีแจกอีก
โอ้โหมันยังไงแล้วมันมีอะไร
เพราะว่ามาดามฟิน X กับคนดีที่ไหนทั้งทีครับผมวันนี้เราแจกกระเป๋าผ้าพร้อมการ์ดแล้วก็ลายเซ็นของพวกเรา ห้า คนเลย แต่ว่าเรามอบให้ ห้าร้อย ท่านแรกที่ซื้อตามนี้เลยก็คือใส่โค้ชคนดี
ถูกต้อง
ย้ำอีกครั้งเข้าไปที่ไหน
เข้าไปที่ ไลน์ My Shop นะครับแล้วก็ แอดฟินไนน์
เดี๋ยวหนูเริ่มมีตังค์ซื้อมาดามฟินไหมเดี๋ยวหนูซื้อให้
พี่เป๊กมีตังค์ซื้อมาดามฟินไหมคะสองสองสี่เก้าศูนย์
โอ้โห
ไม่มี
แรง
ไม่มี
ยังดีอยู่กลิ่นทนทานนะแต่เริ่มรายการจบรายการ
มาดามฟิน
กินตัว
อ้าวโอเคและนี่คือคะแนนนะครับ ranking รวมตอนนี้นะฮะแต่ว่าวันนี้แข่งไปเท่านั้นถือว่ามึงชนะแล้วทำไม
ทำไม
เอาวันนี้ไม่มีทำโทษเหรอ
ไม่มีทำโทษไม่มีทำโทษ
อะไรวะ
ถ้าเกิดว่าพี่อยากชนะแบบโกงๆอ่ะพี่ก็ได้แค่นี้แหละ
แล้วมันโกงตรงไหนเขาก็เห็นแล้วภาพช้าเมื่อกี้ตีไม่โดนไง
ถ้าพี่อยากชนะแค่นี้แล้วพี่ภูมิใจ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe คนดีที่ไหนด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณน้องก่อนน้องอุตส่าห์มาออกให้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
วันนี้มีความสุขมากหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้เจอกัน
เช็ค shake hand หน่อย shake hand shake hand แต่มึงจับมือหน่อย
เดือดนะ
ขอบคุณชาลอตด้วยนะครับขอจับมือได้ไหมฮะ
โอ้โหมือสกปรกมาก
แค่นี้ครับลารายการครับโอเคครับสวัสดีครับ
ทำตัวให้มีประโยชน์ด้วยพี่บอยบอก
ครับปิดกล้อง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 
ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยแล้วอ่ะ
ไอ้บอย
เขายังบอกอยู่เลย
อะไร
ลูกค้าอยู่ไม่เห็นวะมึงให้มันดีๆดิวะ
เอาไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเฮียเขาขำๆเขาก็รู้ใช่ป่ะพี่
ไม่แล้วมึงแบบเฮียมันจริงที่ไหนมึงจะบ้ามึงก็เข้าใจว่ามึงพูดทุกครั้งไอ้เฮียไม่ได้
ไม่ไอ้เฮียเขาคุยกันแล้ว
มึงก็น่าจะรู้นิสัยมันไอ้เหี้ย
คือมึงคือมึงไม่ดูตัวเองเหรอไอ้เหี้ย
อะไรมึงโมโหเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ
คนก็เยอะ
มันก็รอมาตั้งหลายอันแล้ว
พี่โมโหพี่โมโหพี่โมโหโมโหอะไรล่ะ
พูดไม่จริงใส่ร้ายคนอื่นเข้าใจผิดไปหมดว่าแล้วมึงไปให้ชาลอตเล่นอีกอ่ะ
พี่เขาถ่ายไม่อายเหรอพี่เขาถ่าย
ฮะ
ก็เป็นมุกป่ะ
มุกอะไรวะคือวันนี้มันเทปลูกค้าเว้ยมึงเข้าใจป่ะเนี่ยมาดามฟิน
แล้วทำไมอ่ะอ้าวตอนนั้นที่เทปปตทที่
คือเรื่องมันคือมาวันนี้มาให้มันกลิ่นหอมเข้าใจป่ะวันนี้คือมาให้กลิ่นหอมแล้วมึงเนี่ยมาเล่นเรื่องเรื่องกลิ่นเหม็นทำไม
แม่งก็เอาสนุกสนุก
ไม่เอา
อ่าอ่าทีหลังมึงก็เล่น
ให้มันดีๆ
ไอ้บอย อ่ะมึงไปทำรายการของมึงเองไง
แม่งกี่ทีแล้ววะ
ก็ไปทำรายการจริงจัง specspace มึงปะ
ลูกค้าก็อยู่ปะวะ
ลูกค้าเขารู้ไอ้เหี้ยมึงจะมาแบบงี้มึงจะมาทำรายการแบบสนุกสดวาไรตี้ทำไมอ่ะ เขารู้ว่าเล่นได้
เออไม่งั้นกูไม่ทำ specspace อย่างเดียวเหรอฮะ กูก็ทำรายการได้ เราจะได้อย่างนั้นไง
แล้วแล้วมึงดูมึงดูมึงไม่สงสารน้องเหรอมึงมามาโมโหอย่างเงี้ยน้องเขารู้สึกไง
ก็ใช่ไงก็เนี่ยแล้วน้องเข้าใจผิดปะ
ไอ้สัตว์น้องเขาก็เล่นมุกอ่ะชาล็อตเมื่อกี้เล่นเป็นมุกป่ะ
ชาล็อต
ไม่มันก็มันมันก็เป็นมุกถูกป่ะไม่ใช่มันก็เป็นมุกถูกป่ะ
ไม่แล้วพี่กินตัวแรงจริงป่ะอ่ะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยคนเยอะมึงอย่าพูดตรงเดี๋ยวยิ่งพูดมันก็ยิ่งขึ้น
ไม่งั้น ไม่งั้นไม่งั้นมีมาดามฟินป่ะ
เอามึงลองฉีดดูว่ากลิ่นมันหายหรือเปล่า
เอามาดามฟินไปดิ
เออไปลองมาดิ
ไม่จริง
อ่ะลองก็ล่ะ ลองฉีดดูอ่ะเป็นไง
แฉ่งแว่งแฉ่งแว่งแต่แล้ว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  งง
งงงงไอ้ยี่นี่ก็งงงงง มึงดูหน้ามาดิมึงดูหน้ามา
ไม่รู้เนี่ย คุยกันต่อยไปแล้วไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
อันนี้รู้อ่ะอันนี้รู้อ่ะ
ตอนแรกคือว่าแกล้งแล้วก็แบบแยกกันแล้วทำไมยังไม่จบ
เออเดี๋ยวร้องไห้มึงอ่ะ
เดี๋ยวผมก็แบบเฮ้ยไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้โคตรเฮี้ยเลย
นี่บอกว่าทำไมนะ
แล้วหนูก็เล่นเยอะด้วยไงหนูก็เลย เที่ยวโกรธจริงเลยเนี่ย
ใส่ยับเลย
พี่ก็เลยยอมวันนี้ไหลไหลไม่ไม่ค่อยมีโต๊ะ
กติกาเวลาเผลอนี่ อยู่นี่ ใครจับตัวเป๊กบอย ลบห้าคะแนนถือว่า shot feel ขัดขวางทางการแสดงส่วนพี่บอยพี่เป๊กถ้าไม่มีใครจับตัวบวกห้าคะแนน
เขาจับมือกันหมด
โอ้โหอะไรละ อ่าทีหลังมึงก็เล่น
ให้มันดีๆแม่งกี่ทีแล้ววะ
จับหมดจับหมด
เราก็ไปโดนลบไงไอ้พวกสามคนที่โดนลบไป
โดนลบไป
โดนลบไปคนละห้า ตลอด
แฉ่งแหวงเลย
เมื่อกี้รู้สึกไง
เปลี่ยนชื่อรายการ
เป็นไรเป็นไร
เปลี่ยนว่าอะไรเออบอกเลยเปลี่ยนว่าอะไรเออบอกเลย
คุณผู้ชมนิดนึงเมื่อกี้ที่เล่นมุกถึงมาดามฟินอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแสดงทั้งหมดหยอกเล่นแต่หมายถึงว่ามาดามฟินเนี่ยหอมจริงทนจริงครับผม
จริงไม่ใช่ดม
นี่
เมื่อกี้เล่นกิจกรรมกันมาแบบชั่วโมงเลยนะ
กินยังอยู่
อยากรู้ว่าหอมไหม add เลย add ฟินเก้า
เออใช่ถ้าอยากรู้ว่าหอมไหม add ฟินเก้านะ
ใช่
แล้วใส่โค้ดเลยโค้ดคนดีคุณเจมส์คุณลองดมที่กลิ่นตัวน้องเขายังหอมอยู่ไหม
หอมมากครับผม
ไม่แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เว้ยตอนที่พี่ยังขึ้นกันอยู่อ่ะผมมองหน้าวิววิวยืนอยู่นี่ไอวิวรู้ฮะ ไอวิวรู้ฮะผมมองหน้าวิววิวอยู่นี่วิวแบบมองหน้าผมแบบเนี้ย
กูเลยยิ่งแบบ
อ๋อไอ้เหี้ยไม่ร้อนจริงว่ะ
เฮ้ยวิว
วิวเล่นดีกว่ามึงอีก
เล่นดีกว่ามึงอีก
เขาเขาเล่นดีกว่ามึงอีก
มีประโยชน์กว่ามึงอีก
อีกแล้วเหรอ
ขอโทษน้องด้วยน้องรู้สึกแย่
น้องรู้สึกแย่
พี่รู้สึกมีความสุขมาก ที่ชาล็อตมารายการแล้วเราก็ได้ร่วมสนุกกันแบบนี้
ขอโทษน้อง
แม้พี่จะแกล้งอะไรพี่ก็ขอโทษด้วย
พูดเหมือนรายการทีวีเลย
ขอโทษพวกกูด้วย
ถ้าพี่แกล้งอะไรไปพี่ขอโทษแล้วกัน
ขอโทษพวกกูด้วย
ถือว่าสนุกสนุกนะ
ความรู้สึกมันเสียนะ
โอ้ยเรายังรักกันเหมือนเดิมขอบคุณมากน่ารักมาก
ปิดกล้องยังปิดกล้องยัง
เล็ก เจ็บนะเว้ย
ไม่ให้อภัยได้ไหมไม่ให้อภัย
ไม่ให้อภัย
ไม่ได้
ให้แบบน้ำก่อนให้อภัย
โอเคเอาไปก่อนนะครับผม
แต่แลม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 บ๊ายบาย